เพื่อนๆค่ะแต่ก่อนจะกินข้าวเนี่ยต้องล้างมืออย่างนี้ก่อนนะคะ ล้างมือไม่ใช่ล้างโดนน้ำนะอ่ะไปไม่ใช่นะคะเราต้องฟอกสบู่ให้แต่ว่าเพื่อนๆอย่าฟอกตรงนี้อย่างเดียวแล้วก็ตรงนี้นะคะเราต้องฟอกมือด้วยเพราะว่าเชื้อโรคมันจะไม่อยู่ตรงนี้มันจะอยู่เป็นแค่บางตัว หลังมือก็ต้องทำนะคะแต่ว่าตรงนี้ มันเยอะนะคะแล้วเราก็ต้องถูถูทั้งมือเลย ล้างมือก่อนกินข้าวนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ล้างมือ เรากินอะเชื้อโรคเข้าปากไม่รู้ด้วยเดี๋ยวติดโควิดเราก็ต้องล้างมือก่อนนะคะ โอ๊ยแต่ตอนนี้น้ำกระเด็นกระดอนมาก แต่เพื่อนๆต้องล้างให้สะอาดนะอย่าง มันยังมีฟองอยู่เนี่ยเราก็ต้องล้างให้มันสะอาดเพราะว่า เพราะว่า เดี๋ยวมือจะ อันนั้นเราต้องล้างให้สะอาดล้างนานๆนะคะ นี่ แต่ถ้าดีจะมีผ้าเช็ดด้วยนะคะ อะไรอย่างนี้เพื่อนๆเห็นมือไหมไม่ต้องสังเกตตรงนี้นะตรงนี้มันแผล ตรงนี้นี่นะคะมืออย่างนี้ถึงจะจับข้าวจับข้าวจับนู่นจับนี่กินได้ และเราก็ต้องเช็ดมือด้วยไปหาที่เช็ดกัน นี่นะคะคือผ้าเช็ดมือไม่ใช่เช็ดมือหรอกเช็ดอะไรก็ได้ นี่แล้วก็เช็ด เช็ดมือ ให้โล่งนะคะพอโล่งเสร็จแล้วก็โอเคเดี๋ยวไปดูพิซซ่าของกินบ๊ายบาย